ถ้านั่งจะก้อนหินมันก็ตก
น้ำตกโตนปลิวทางเข้าน้ำตกโตนปลิว นี่เป็นน้ำประปาที่เขาไปใช้นะ
บายนะ บายบาย ไม่เอา คุ้งข้าวต้องมานั่งกินแค่นี้
เลย ได้
คุ้งข้าวใส่อุดหนุนกำลังแค่นี้กันนั่นนั่นนั่น
อันนี้ เป็นลำธารที่มาจากน้ำตกสวย น้ำตกโตนปลิว เป็นของกรมอุทยานแห่งชาติ สาขาโตนาช้าง สาขาของ น้ำตกบริพัตร
ล็อกรถด้วย
มีรีสอร์ทเยอะแยะ แคมป์
ดีไม่เดิน
นั่นเลยนี่คือได้ดู
ไม่ไปไม่ได้
เดี๋ยวถ่ายกับป้ายโตนปลิวสักรูปนะ
ล็อกรถเลยนะ เพราะนั่นไปแจ้ง ไม่มีกุญแจ
แล้วก็ เดี๋ยวขอถ่ายกับเจ้าหน้าที่สักรูปด้วย ตรงนี้ฉายเดียว ก็สวยดีทางเข้า ไหม ไปใต้ไปไหน
นี่เข้าต่างชาติมาเที่ยวด้วย นี่มาจาก
เดี๋ยวถือปืน
บอกว่า จะ ดู บำรุง สถานที่บริเวณลาด พัดกันคุยผมเดี๋ยวมันเพื่อนมันไอ้ผมมันได้อยู่ในเงี้ยในกลองมัน
ไม่ถือไม่ถือไม่ถือ ไม่ถือก็ใช่ใช่
ตกตรงปลิว สวยงามนะ ได้ยินตลอด
นั่นนั่นละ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 
เนี่ยเช่นไม่ต้องเช่นก็คือว่า
จอดตรงนั้นแล้วก็เดินไปเดินมาเดินมาเดินไป
พวกนี้เน็ตนี้สัตว์ที่โจ อันนี้เติมดาวต้องโรยครั้งต่อเดือน
ป่าต้นน้ำ
นู่นน้ำตกโตนปลิวนู่นตา นู่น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 เห็นแล้ว
กล้องมันยิงไม่ถึง
ไม่แต่เดี๋ยวได้ไหมไม่ได้
ทางน้ำ
สวยสวยสวย ดีเหมือนกันได้มาออกกำลังกาย
นั่น
ดีว่าอยู่บ้าน
ถ้าไม่เก็บเบียร์มาทุกวัน
มาแต่เดี๋ยว เดินทางมาที่บ้านลูกบ่าว อ๋อ30ทั้งปลากับลุงอีไปไหนอ่ะบอกไม่ไม่หลงไม่หลอยทำแล้วอยู่บ้าน เออ ต้องข้าวไปตาเปล่าหลดข้าวไปบอกว่าเดี๋ยวบอกลุงกันนะไม่ต้องเอาเลย
บางแห่งเขา ไม่เก็บ
บางแห่งไม่อารมณ์มารวยนะ
ไม่อย่างไร เขาเก็บขายรถ ใช่ไหมแต่เขาไม่เก็บคุณ
สวยเนื้อตาเนาะ
ถ้าเรามาว่าไม่เห็นนี่ที่ มันน่าเล่นกันแล้วบางทีนะ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวตรงนี้
นี่ท้ายเป็นรูปท้ายที่เห็นน้ำตกมาตรงนี้ เห็นไหมนั่นยิงถึงไหมถึงไหมบอก ถึงไหมถึงไหม ก็ตาเห็นอยู่นี่นี่ เห็นน้ำตกอยู่ เดี๋ยวพูดไปช่วยแม่วะ ไม่ช่วยนั่งอ่ะ
ชวนเลยไหมพวกมันเงื้องกู <laughs> ของเขาทุ่มมันในพอเรา
บ่อยไหมวะชวนบ่อยๆเราหึงอ่ะแม่เออ
เออ
เออ เออคือลงมาเราหึงอ่ะ
<laughs> จริงนะกล้องบางทีผมมันไม่ควรมีขา
ไม่ค่อยมีค่าแต่พอว่าคนนึงเห็นค่า
ไม่ใช่มา ไม่
เสียดายขึ้นมา
จะที ท่านนี้ทำเองรักนะที่ว่าพี่ไปแรกจะไปยืนเดียว ทีนี้เห็นใน เลยที่ขึ้นนี่มันไปยิบมาโคนกาท่อ อ๋อ หัวร้อนซึ่ง พี่ก็แรงกับพี่ชัยว่า นี่เอาไปทำนู่นทำนั่นทำนี่โอ้ยาวเลยลูกนั้น
เสียดายขึ้นมาไม่บางทีเขาตังเขากลับไปว่า
เออ ไม่ ไม่ไงทำ มัน
ทุ่มแล้วนะ
ไม่ใช่
ตาย อะไรไปด้วย
โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์สำนักงานหน่วยพิทักษ์ ป่าโตนปลิว
ดีมากไม่มีคนนก ไม่ค่อยหากันก็ได้
ในสระยังมีปลา มีคนพลุกพล่านสบายสบาย มาเที่ยวน้ำตกให้สังเกตสีของน้ำ ถ้าน้ำในลำธาร มีสีขุ่น ต้องรีบอพยพขึ้นที่สูงทันที แสดงว่าน้ำป่ากำลังจะมา อันตรายมากๆ อย่าประมาทเด็ดขาด ข้อห้ามไม่ทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูล ไม่ส่งเสียงดัง ห้ามใช้เครื่องขยายเสียง ห้ามนำเครื่องดื่มพวกพิษแอลกอฮอล์ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา ไม่ให้อาหารสัตว์ ไม่ล่าสัตว์ป่า ไม่เผาป่า ก่อกองไฟ ไม่เก็บสิ่งของธรรมชาติ ห้ามใช้กล่องโฟมและขวดแก้วทุกชนิด หืม
ทำเองหนึ่งเดียว
เสียดายเสียดาย ตรงนี้ได้ยัง ไม่ได้ ป่าอุดมสมบูรณ์ ถ่ายมาแล้วถ่ายมาแล้ว ยาย นี่
จากจุดนี้เดินเข้าไปประมาณสัก 200 เมตร จะถึงน้ำตก เส้นทางเป็นเส้นทางธรรมชาติ ไม่มีการก่อสร้าง ร่มรื่นดีเพราะฉะนั้น การที่เรามาเที่ยว อย่าส่งเสียงดังรบกวนสัตว์ป่า และ บุคคลอื่นที่เข้ามาเที่ยว
เป็นธรรมชาติ อะไร
เกือบจะถึงแล้ว เห็นน้ำตกแล้ว เดินระมัดระวังหน่อยนะเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม ก้อนหินมันลื่น ถึงแล้วถึงแล้ว ทางอุทยานทำฝายกั้นน้ำ เพื่อเป็นฝายปลาทูนให้ปลามันขึ้นไปวางไข่ข้างบน เดินมาเร็วๆเดินมาเร็วๆระวังนะระวังนะระวัง เก็บรูปหนึ่งรูปก่อนนะ เดี๋ยวก็ไปถ่ายที่น้ำตกสักรูปสองรูป ขอตรงนี้ก่อนนะ เอาตรงนี้ก่อนหนึ่งรูป มีฉากม่านน้ำตกข้างหลังสวย อลังการมากๆ น้ำตกโตนปลิวสวยมากครับสมกับคำล่ำลือ เดินมาหายเหนื่อยเลย ฟังเสียงน้ำตก ดินไหนขอเก็บภาพตรงนี้ก่อนหนึ่งภาพ ขอด้วยอีกหนึ่งภาพ น้ำตกโตนปลิว เป็นน้ำตกขนาดเล็ก มีทั้งหมด12ชั้น มีความสูงประมาณ50 เมตร ตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้าง สำนักบริหารพื้นที่อุทยานที่ 6 สงขลา ซึ่งครอบคลุมพื้นที่น้ำตกโตนงาช้างอำเภอหาดใหญ่ และพื้นที่น้ำตกบริพัตรอำเภอรัตภูมิ สังกัดอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช น้ำตกตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลกำแพงเพชร อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ตั้งอยู่บนแนวเทือกเขาบรรทัด อยู่ห่างจากอำเภอรัตภูมิประมาณ 23 กิโลเมตร และห่างจากอำเภอหาดใหญ่ประมาณ 28 กิโลเมตร การเดินทางมาน้ำตกโตน สะดวกใช้เส้นทางหมายเลข 4 ช่วงบ้านห้วยอูนอำเภอรัตภูมิกับบ้านฉลุงอำเภอหาดใหญ่ ธรรมชาติที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ยังไม่ถูกทำลาย เพราะชาวบ้านเขาช่วยกันดูแลรักษา ในช่วงหน้าร้อนจะมีน้ำค่อนข้างจะน้อย ช่วงที่มาเที่ยวช่วงนี้เป็นเดือนพฤศจิกายน เป็นต้นฤดูฝนของทางภาคใต้ เพราะฉะนั้น ฝนฟ้าอุดมสมบูรณ์ น้ำเต็มที่
เอาดู
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ไม่มีที่พักบริการ
ไม่เคยยับไม่เคยจับ โอเคค่ะ
เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 7.00 ถึง 18.00 น.บริเวณใกล้น้ำตกจะมีแคมปิ้ง สำหรับแขกที่มาพัก สามารถติดต่อใช้บริการได้ตามใจชอบ มีอยู่หลายเจ้านะ ราคาที่พัก ติดต่อกันเอง สวัสดีน้ำตกโตนปลิว เจอกันใหม่
เดี๋ยวมาแกบอกว่า แกเนี่ยมึงอย่าหนูอย่ามากางเต็นท์ตึงนอนกันมึงอย่านอนตรงนี้มึงมานอนตรงนี้มานอนตรงนี้ซึ่งหนูว่าทำไมอ่ะหนูว่าเป็นคนที่ดันทุรัง
อืม
เขาไม่เชื่อ ซึ่งเขาแกว่าเนี่ยมานอนตรงนี้ซึ่งก็ยกจำได้ว่ากยกเต็นท์ไปนู่นว่าเนี่ยแต่ทำไมนอนนี่มึงอย่านอนตรงนี้ก็คือมันเป็นบอกว่ามันเป็นป่าดึกดำบรรพ์นะแต่ไม่ได้เรกันนะ
ใช่ใช่
ซึ่งกาเตนี่ต่อได้เลย พอหนูมานอนแล้วหนูมันตั้งแต่แกเนี่ยมึงนอนตรงนี้นะมึงทำมึงอยู่ตรงนี้นะมึงกับมึงด่าก็บอกแฟนนอนเนี่ยทุกทำน้ำไม่ลั่งเลย
นี่คือที่แจ้งไปไม่ได้ใช้ไม่แจ้งไปหาคือ อย่างนี้ยังไม่แจ้งแต่ไม่ถึง
ใช่ใช่
คนโลกใช่ไหม
คนนอกคนในไม่เกิดอะไร
อ๋อคนแดงเบี้ยอะไรนะมาเจอเจอเนี่ยนะท่านอืม
อ่า ใช่ใช่มันของ อย่างมันจะมีจะคือแต่ว่ายังเดิมบอกก้องทุกบัตรแป้งก็มั่งเลยนะ
อืม
มันดังเดิม
อืม
ตอนนี้มีมาคือแต่ได้คือประเด็นรักนั่นตอนนั้นนั่น คือ อ่า ตัวมันมีมาก
อ๋อ
ตัวมากมันจะ มา